สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการเชื่อมต่อทางรถไฟ เข้าไปยังนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีมาฝากทุกท่านนะครับ ตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เริ่มดำเนินโครงการก่อสร้างทางรถไฟเข้าพื้นที่โครงการนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีแล้วนะครับ ซึ่งเริ่มก่อสร้างจากสถานีหนองตะไก้ ซึ่งเป็นทางรถไฟใหม่ เพิ่มมาอีกหนึ่งทาง ขนานกับแนวทางรถไฟเดิมเป็นระยะทาง สามจุดสองเจ็ดสอง กิโลเมตร เริ่มสัญญาก่อสร้างวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก จะสิ้นสุดสัญญาวันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ใช้เวลา สองร้อยเจ็ดสิบ วัน วงเงินงบประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท บริษัทผู้รับจ้างคือบริษัท เอเชียนเรล จำกัด โดยบริษัท เอเชียนเรล จำกัด ถือได้ว่าเป็นบริษัทลูกของบริษัท อิตาเลียนไทย ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดนะครับ โดยบริษัท เอเชียนเรล จำกัด ดำเนินการประกอบกิจการออกแบบ ให้คำปรึกษา ตรวจสอบติดตั้ง สร้าง รับเหมาก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม บำรุงรักษา เสริมความมั่นคงทางรถไฟ ระบบสื่อสารและอนัตสัญญาณ งานสถาปัตยกรรม ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล กล้องโทรทัศน์วงจรปิด งานโยธา ถนน สะพาน ทางลอด เขื่อน อุโมงค์ ท่าเรือ อาคารโรงงาน รวมทั้งงานก่อสร้างอย่างอื่นทุกชนิด งานโยธาทุกประเภท งานเชื่อมรางรถไฟและทดสอบรอยเชื่อมรางรถไฟ และการซ่อมบำรุง ปรับปรุงเครื่องจักร เครื่องยนต์ เครื่องมือกลยานพาหนะ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของบริษัท ในงานด้านงานก่อสร้างทางรถไฟ ประกอบกิจการธุรกิจ ทุกชนิดเกี่ยวกับเครื่องยึดเหนี่ยวรางรถไฟ หมอนรางรถไฟ และประแจทางหลีก เรามาทำความรู้จักและอัปเดตเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีกันนะครับ นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีมีพื้นที่ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ภายใต้การกำกับของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ โดยในเฟสแรกพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่ จะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมทั่วไปและศูนย์กระจายสินค้า ส่วนเฟสสอง พื้นที่ แปดร้อยสี่สิบห้า ไร่ จะเป็นพื้นที่ของ ICD Container Yard Free Zone ซึ่ง Free Zone ก็คือเขตปลอดอากร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กำหนดไว้เพื่อประโยชน์ทางอากร ศุลกากร ซึ่งจะได้รับการยกเว้นอากรขาเข้า อากรขาออก ซึ่งพื้นที่ Free Zone มีพื้นที่ สองร้อยยี่สิบ ไร่ ซึ่งจะดำเนินการพัฒนาพื้นที่เมื่อมีการก่อสร้างวางรางรถไฟเข้ามา ส่วนพื้นที่ ICD ระยะที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ และพื้นที่ Container Yard เฟสหนึ่ง จำนวน สามสิบ ไร่ และเฟสสอง จำนวน ห้าสิบ ไร่ ซึ่งอยู่ในขั้นพัฒนาพื้นที่ และอีก แปดสิบ ไร่จะเป็นพื้นที่สำหรับอื่นๆที่จำเป็น ซึ่งตอนนี้นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีมีลูกค้าแล้ว สี่ รายก็คือ แม่พยอมซึ่งเป็นทุนท้องถิ่นของเมืองอุดร กลุ่มทุนจากเดนมาร์ก ซี พี อ และไอศครีมเอเต้ และจากการไปโรดโชว์ที่ประเทศจีน ก็มีนักธุรกิจในคุนหมิงให้ความสำคัญกับนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีค่อนข้างมาก และกำลังหาวิธีเชื่อมต่อกับไทยอยู่ นอกจากนี้กงสุลจีนก็เคยมาเยี่ยมชมนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี และจะนำเอานิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีไปกำหนดในผังแม่บทของจีน ล่าสุดก็คือมีโลจิสติกใหญ่สองรายให้ความสนใจก็คือ China Post ซึ่งเป็นของรัฐบาลจีน ให้ความสนใจอยากจะเชื่อมต่อ แต่ขอให้มีไปรษณีย์ไทยอยู่ในพื้นที่ด้วย เพื่อจะได้ง่ายต่อการขนส่งกระจายสินค้าภายในประเทศ และอีกหนึ่งรายคือเซินจิ้งโลจิสติก ซึ่งสนใจทำห้องเย็นเพื่อส่งสินค้าอาหารทะเลและผลไม้ ก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีบริษัทกลุ่มทุนจากที่ไหนเข้ามาจับจองพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีบ้าง ส่วนการสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อเข้าไปยังนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี ทางช่อง JB Railfan ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook เพจ JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ